สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Journey นะคะ วันนี้เรามีแผนจะไปฉีดฟิลเลอร์กันค่ะ คือเรารู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยดูไม่มี volume นะคะ แล้วก็แก้มหย่อนค่ะทำให้หน้าดูไม่มีมิตินะคะ ก็เลยจะไปเติมฟิลเลอร์ที่หน้ากันค่ะ โดยคลินิกที่เราจะไปนะคะ อยู่ที่กังนัมค่ะ ชื่อว่าโกอุนโมมคลินิคนะคะ เป็นคลินิกที่เชี่ยวชาญด้านฟิลเลอร์โดยมีประสบการณ์มายาวนานกว่า สิบห้า ปีนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ โกอุนโมมคลินิกจะตั้งอยู่ที่ย่านคังนัมนะคะ โดยเราสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานีคังนัมและออกทางออก ห้า ได้เลยค่ะ แล้วจากสถานีคังนัมเราก็สามารถเดินตรงไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ คลินิกจะตั้งอยู่ตึกเดียวกับร้าน แอล จี ยู Plus นะคะ ถึงทางเข้าตึกแล้วค่ะ การเดินทางง่ายมากๆ สะดวกสุดๆเลย คลินิกจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ
지금 느낌 보면 이마는 튀어나와 있고 입술도 튀어나와 있는데 여기가 조금 꺼져 있는
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรึกษากับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็คือเก่งมากๆ สามารถชี้จุดด้อยของใบหน้าเรา แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขจุดบกพร่องนั้นให้กลับมาดูสวยขึ้นได้เลยค่ะ
근데 사진으로 봤을 때는 이마 이뻤는데 약간 좀 여기가 꺼져가지고 좀 아쉽다. 그죠?
ดูจากรูปเหมือนหน้าผากสวยอยู่แล้วแต่ว่าพอเห็นตัวจริงแล้วหน้าผากตรงบนคิ้วอะค่ะค่อนข้างลึกอยู่นิดนึงที่มันออก
그리고 얼굴이 비대칭이 있어요. 이쪽은 좁고 이쪽은 넓어.
หน้าเราสองข้างไม่เท่ากันเนาะข้างนึงเล็กข้างนึง
그래서 이쪽 얼굴하고 이쪽 얼굴하고 느낌이 되게 달라요. 그래서 이쪽 얼굴이 되게 울퉁울퉁해 보여요. 그래서 그런 것도 고려를 해주세요.
แล้วก็จะมีการเก็บภาพ before after เพื่อดูถึงความแตกต่างนะคะ เสร็จแล้วก็ไป clean หน้ากันได้เลยค่ะ ขอบอกว่าสบายสุดๆ เหมือนนอนนวดหน้าเลยค่ะ
마취할게요.
ฉีดยาชานะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ
ก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์คุณหมอก็จะฉีดยาชาให้นะคะ ทำให้เวลาฉีดฟิลเลอร์เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่เจ็บเลย
이마는 누를 때 포인트로 누르면 안 되고 바닥으로, 손바닥으로 눌러.
คุณหมอที่ฉีดให้เนี่ยก็จะเป็นคุณหมอเจ้าของคลินิกเลยนะคะ
티가 나서 손바닥으로
คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดฟิลเลอร์ทำให้เราไว้วางใจที่จะมาฉีดไกลถึงโซลเลยนะคะ
누르면 나랑 헷갈려. 우리가 어, 들어가 버리면. 손바닥 누르면 다시 펼 때 좀 잘 풀리니까 누르긴 눌러야 돼.
Three days later.
นี่คือหน้าหลังทำสามวันของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าตรงแก้มเนี่ยไม่บุ๋มลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะดูแบบอิ่มฟูไม่ดูโทรมนะคะ แล้วตรงส่วนนี้ค่ะก็จะ เห็นได้เลยว่ามันเท่ากันขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่มันแบบเบี้ยวไปข้างนึงเนาะตอนจากที่ทุกคนเห็นตอนก่อนทำแล้วก็มีส่วนที่เราเรียกได้ว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ก็คือช่วงหน้าผากค่ะ คือตอนแรกอะหน้าผากเรามันจะบุ๋มลงไปใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยมันแบบนูนขึ้นมาสวยมากเลยค่ะทุกคน คุณหมอก็คือเก่งมากๆเลยนะคะ และนอกจากฟิลเลอร์ที่หน้าแล้วเนี่ย ที่คลินิกยังมี body filler นะคะ มีฟิลเลอร์หัวทุย ฟิลเลอร์เนินอก ฟิลเลอร์สะโพกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ตามเพจนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย